เพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ รู้สึกสดชื่นแล้วก็ดีมากเลยนะครับผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้ว สติจะดีไม่ได้เลยนะครับ ถ้ากายไม่ดี คุณเคยสังเกตไหมล่ะว่าจริง ๆ สติมันคือสภาวะระลึกรู้อารมณ์ อารมณ์อะไรคืออารมณ์ในกายนี้ ถ้าเกิดปราศจากกายนี้แล้วอะสติไม่สามารถมีได้ ดังนั้นจะเห็นว่าจากคำสอนของศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าเทวดาเนี่ยไม่สามารถปฏิบัติธรรมได้ ไม่สามารถทำสมาธิได้ ดังนั้นน่ะ มนุษย์อ่ะคือสัตว์ประเสริฐที่สุดแล้วที่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมในกายนี้ได้ สามารถทำสมาธิในกายนี้ได้ และสามารถบรรลุ ธรรมต่างๆ ในกายนี้ได้ ดังนั้น ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาให้ความสำคัญกับกายด้วยนะครับ ผมเคยมีโมเมนต์ที่แบบว่า ดูแลร่างกายไม่ดีแล้วเราป่วยเงี้ยเราไม่สามารถทำสมาธิได้เลยนะ เราทำแล้วเราก็รู้สึกว่าไออาการเวทนาเนี่ยมันเป็นตัวแสบเลยนะ เวทนาที่แบบว่าเกิดจากกายอย่างเช่น เวลาเรารู้สึกเจ็บอะ เจ็บปวดหรือว่าทรมานอะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันอดไม่ได้ที่จะไปคิดถึงอาการเหล่านั้น แล้วเราก็เป็นทุกข์เพราะเราไม่เคยชินกับสิ่งเหล่านี้ ดังนั้นผมอยากจะบอกว่าการรักษาร่างกายให้ดีก็เป็นทีเด็ดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ การดูแลร่างกายให้ดีเนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติธรรม สามารถที่จะนั่งสมาธิ หรือสามารถที่จะฝึกทำขั้นต่างๆเนี่ยให้ก้าวหน้าได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้น เพราะปราศจากกายที่ดีแล้วเนี่ยเราไม่สามารถบรรลุธรรมอะไรได้เลยถูกไหมครับ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนี้ ดังนั้น วันนี้จะมาแนะนำอย่างตัวผมเนี่ยทุกวันนี้ผมเล่นโยคะครับ เล่นโยคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือผมอายุประมาณแบบ30กว่า35จะ36แล้วรู้สึกว่าแบบร่างกายมันแบบว่าบางทีอ่ะมันเมื่อยตัวแล้วเราต้องไปนวดแล้วเวลาไปนวดแล้วก็รู้สึกว่า หมอนวดบางคนเขาก็แบบนวดแล้วก็ไม่ได้โอเคกับเราแล้วเราก็ไม่อยากจะไปตลอดแล้วเราก็ไม่ได้ถูกจริตกับการนวดบางทีมันจั๊กจี้เงี้ยครับผมก็เลยลองเปลี่ยนมาออกกำลังกายในเวอร์ชันโยคะดูผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะการทำโยคะ เหงื่อท่วมเลยนะใครจะบอกว่าการโยคะแบบว่าไม่ใช่การออกกำลังกายไม่เหนื่อยนู่นนี่นั่นไม่จริงนะคือบางทีมันยืดเส้นแล้วแบบกล้ามเนื้อมันได้แบบออกแรงใช้พลังงานตรงนี้เยอะรู้สึกแบบกล้ามเนื้อคลายตัวเบาแล้วก็รู้สึกสบายตัวมากๆนะครับพอออกจากการเล่นโยคะมารู้สึกสบายแล้วก็ส่งเสริมการทำสมาธิที่ดีด้วยดังนั้นวันนี้ สติเนี่ยจะดีไม่ได้เลยถ้ากายไม่ดีนะและถ้าวันเนี้ย กายจะดีไม่ได้เลยถ้าไม่มีสติสติกับกายเป็นของคู่กันจิตดีกายดีส่งเสริมกันถ้าจิตดีอย่างเดียวแต่กายไม่ดีก็เท่านั้นครับหรือแม้แต่กายดีแต่จิตไม่ดีก็เท่านั้นครับดังนั้นองค์ประกอบที่สมบูรณ์ไม่ใช่ว่าเอาแต่ฝึกสติฝึกสมาธิโดยที่ไม่ดูแลร่างกายเลยปล่อยให้ร่างกายทรุดโทรมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาไม่ได้ดูแลเขาไม่ได้เห็นคุณค่าเขาไม่ได้รักเขาให้ดีพอดังนั้นวันนี้อยากให้ทุกคนหันมาให้ความสำคัญกับสุขภาพและร่างกายด้วยแล้วก็เจริญสติฝึกสมาธิไปด้วยกันนะครับจะได้อยู่กันยาวๆแล้วก็บรรลุธรรมกันไปเรื่อยๆครับบ๊ายบาย